คำถามถัดมา ซึ่งเป็นคำถามที่มาจาก WhatsApp จากคุณ มินนาซาเลมจากนอร์เวย์ แต่เดิมทีนั้นเป็นคนอัฟกานิสถาน ดิฉันเป็นผู้หญิงมุสลิมคนหนึ่งมีอายุ 16 ปี อยู่ชั้นมัธยมปลาย ดิฉันมีเพื่อน atheist อยู่คนหนึ่งโดยที่เขามีความสนใจในอิสลามมาก แต่ในขณะเดียวกันหล่อนก็มีความเข้มงวดในเรื่องการถามและการตอบคำถามคำถามของหล่อนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับหล่อนเพียงเท่านั้น แต่ว่า เกี่ยวกับเยาวชนคนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ด้วยในที่นี้ประเทศนอร์เวย์หนึ่งในคำถามที่เพื่อน atheist ของดิฉันได้ถามก็คือ ทำไมอัลลอฮ์จึงทำให้เกิดความยากมากยิ่งกว่าสำหรับผู้ที่อยู่ในอนาคตเพื่อที่จะให้เชื่อในอิสลามเนื่องจากว่าในขณะนี้นั้น เราอยู่ในสังคมที่อิงอยู่กับความจริง และเสรีภาพมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ทำไมกุรอานจึงได้พูดถึงปาฏิหาริย์ถ้าหากว่าอัลลอฮ์รู้ว่าโลกจะเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ อัลลอฮ์ ไม่ต้องการอย่างนั้นหรือที่จะทำให้คนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ได้ใช้อิสระทางความคิดกันเพื่อที่จะอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง นี่คือคำถามที่ สำคัญมาก ที่ได้ถาม มาโดยคุณมินนา โดยหลอนได้กล่าวว่าเพื่อน atheist ของหลอนคนหนึ่งได้กล่าวว่า ทำไมอัลลอฮ์จึงทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับคนที่จะมีมาในอนาคตนั่นก็หมายความว่าคนในปัจจุบันนี้ในยุคสมัยใหม่นี้เมื่อเทียบกับคนที่อยู่ในอดีต 1,400 ปีที่แล้วหรือ 1,200 ปีที่แล้วทำไมอัลลอฮ์จึงทำให้เป็นเรื่องยากด้วยสำหรับคนในยุคปัจจุบันหรือคนที่จะมาในอนาคตต่อการที่จะให้พวกเขาเข้ารับอิสลามเพราะว่าถ้าคุณได้อ่านกุรอานดูกุรอานได้พูดถึงปาฏิหาริย์และในยุคปัจจุบันนี้คนสมัยใหม่ก็จะไม่เชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์กันดังนั้นแล้วอัลลอฮ์ไม่ต้องการอย่างนั้นหรือที่จะให้มีคนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้มารับอิสลาม แล้วทำไมอัลลอฮ์จึงได้กล่าวถึงปาฏิหาริย์ทั้งหลายไว้ในกุรอานด้วยซึ่งนั่นก็คือคำถาม ที่ถ้าดูกันผิวเผินแล้ว มันเป็นคำถามที่ดูมีเหตุผลเป็นอย่างมากแต่เมื่อเราได้วิเคราะห์ดูแล้วเราก็จะรู้ว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลกุรอานอันทรงเกียรตินั้น คือคำสอนสุดท้ายและท้ายสุด ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งได้ถูกประทานมาให้กับศาสนทูตท่านสุดท้ายและท้ายสุดนั่นคือศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านเนื่องจากว่ามันเป็นคำสอนที่พระเจ้าได้ประทานมาเป็นสิ่งสุดท้ายมันจึงไม่ได้มีไว้สำหรับเฉพาะผู้ที่เป็นมุสลิมเท่านั้นหรือสำหรับชาวอาหรับแต่มันมีมาสำหรับมนุษยชาติทั้งหมด และเนื่องจากว่ามันเป็นคำสอนสุดท้ายที่พระเจ้าได้ให้มาซึ่งหลังจากนี้ก็จะไม่มีคำสอนใดมาอีกแล้วมันจึงไม่ได้มีเอาไว้เพื่อตอบสนองให้กับคนในยุคสมัยก่อนเพียงเท่านั้นแต่มันมีไว้เพื่อตอบสนองให้กับผู้คนทั้งหลายไปตลอดกาล นั่นคือข้อแตกต่างคัมภีร์ที่มาก่อนหน้านี้ทั้งหมดนั้นมันได้มีมาสำหรับกลุ่มชนหนึ่งเป็นการเฉพาะเท่านั้นและมันมีมาเพื่อให้ถูกปฏิบัติตามเฉพาะช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นซึ่งไม่เหมือนกับกุรอานที่ได้มีมาให้กับมนุษยชาติทั้งหมดโดยไม่ได้มีไว้สำหรับมุสลิมหรือชาวอาหรับเท่านั้นมันไม่ได้มีมาให้กับคนในยุคที่มันได้ถูกประทานมาเมื่อ 1,400 ปีเท่านั้นแต่มันมีไว้ไปตลอดกาล จนถึงวันสุดท้าย ความสวยงามของกุรอานก็คือว่า กุรอานนั้น ตอบสนองความต้องการให้กับคนทุกยุคสมัย ในยุคสมัยก่อนนั้นมันเป็นที่รู้กันว่า เป็นยุค สมัยของปาฏิหาริย์ และอัลฮัมดุลิลลาห์กุรอานอันทรงเกียรติก็คือปาฏิหาริย์ของปาฏิหาริย์ เมื่อกุรอานได้ถูกประทานลงมานั้น มันเป็นยุคของวรรณกรรม และบทกวีโคลงกล ภาษาอาหรับนั้นบรรลุถึงจุดสุดยอดของมันบรรลุถึงจุดสูงสุด และชาวอาหรับนั้น ในตอนที่กุรอานได้ถูกประทานลงมานั้น ในแผ่นดินอาหรับในมักกะฮ์พวกเขานั้นมีความภาคภูมิใจกับภาษา และในสมัยนี้ นักปราชญ์ที่เชี่ยวชาญในภาษาอาหรับ ทั้งผู้ที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมเช่นกัน พวกเขาต่างได้ยืนยันว่ากุรอานนั้นเป็นตำราภาษาอาหรับที่ดีที่สุดที่มีอยู่บนหน้าโลกนี้ เนื่องโดยเหตุนี้กุรอานจึงได้ท้าทายเอาไว้ หลายที่ด้วยกัน และคำท้าทายสุดท้ายก็คืออยู่ในซูเราะห์อัลบากเราะห์บทที่2 โองการที่ 23 24 อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า
وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ.
และหากปรากฏว่าพวกเจ้าอยู่ในความแข็งใจใดๆจากสิ่งที่เราได้ประทานลงมาแก่บ่าวของเราแล้ว ก็จง นำมาสักหนึ่งซูเราะห์เยี่ยงสิ่งนั้น
وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ.
และจงเชิญชวนผู้ที่อยู่ในหมู่พวกเจ้า อื่นนอกจากอัลลอฮ์มาหากพวกเจ้าเป็นผู้พูดจริง
فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا
แต่ถ้าพวกเจ้าทำไม่ได้
وَلَن تَفْعَلُوا
และจะไม่สามารถ ทำได้ไปตลอด
فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ.
ก็จงระวังไฟนรก ซึ่งเชื้อเพลิงของมันนั้นคือมนุษย์และหิน โดยที่มันได้ถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ดังนั้นแล้วนี่คือคำท้าทายซึ่งได้ถูกกล่าวเอาไว้ ให้กับคนที่อยู่ในยุคสมัยนั้นเมื่อ 1,400 ปีที่แล้ว ในตอนแรกมันได้กล่าวว่าให้ประพันธ์สิ่งที่เหมือนกับกุรอานขึ้นมาให้ได้ แล้วก็ไม่มีใครทำได้ จากนั้นอัลลอฮ์ก็ได้ทำให้คำท้านั้นง่ายขึ้นกว่าเดิม โดยให้ประพันธ์สิ่งที่เหมือนกับกุรอานมาให้ได้แค่10 สุเราะห์ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถทำได้ จากนั้นอัลลอฮ์ก็ได้ให้คำท้านั้นง่ายขึ้นไปกว่าเดิมยิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือให้ประพันธ์สิ่งที่เหมือนกุรอานมาให้ได้เพียงแค่1สุเราะห์ในสุเราะห์ยูนุสบทที่10 โองการที่38 และในท้ายที่สุดก็คือสุเราะห์อัลบากเราะห์ซึ่งผมได้อ้างไปแล้ว นั่นก็คือให้ประพันธ์สิ่งที่คล้ายกับกุรอานให้ได้มาสักหนึ่งสุเราะห์ไม่ใช่เหมือนกันเสียทีเดียวแต่ให้คล้ายคลึงกัน ก็ไม่มีใครสามารถทำได้ แล้วก็จะไม่มีใครสามารถทำมาได้แม้แต่ในอนาคตก็ตาม ในยุคสมัยนั้น เป็นยุคของปาฏิหาริย์เป็นยุคของวรรณกรรมและบทกวีโคลงกล และกุรอานนั้นเป็นวรรณกรรมภาษาอาหรับที่ดีสุดบนหน้าโลกนี้ แต่ผมเห็นด้วยกับคุณว่าในวันนี้นั้น ผมเห็นด้วยกับเพื่อนเอทิสของคุณครับว่าในวันนี้นั้น ถ้าคุณไปบอกกับคนที่อยู่ในยุคสมัยนี้โดยบอกในลักษณะที่เป็นบทกวีโคลงกลว่า โลกนั้นแบนแล้วเขาจะเชื่อมันอย่างนั้นหรือคำตอบก็คือไม่เชื่อ และตอนนี้ก็มาถึงยุควิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดังนั้นแล้วถ้าคุณได้วิเคราะห์คัมภีร์กุรอานดูในยุคก่อนหน้านี้ กุรอานก็ได้พิสูจน์ตัวมันเองว่าเป็นปาฏิหาริย์ของปาฏิหาริย์ จากนั้นก็มาถึงยุควรรณกรรมและบทกวีโคลงกลและตอนนี้ก็มาถึงยุควิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผมเองก็ได้บรรยายเอาไว้ในหัวข้อ Quran and Modern Science Compatible or Incompatible และผมก็ได้พิสูจน์ในการบรรยายนี้ไว้ว่ากุรอานมีโครงการอยู่ จำนวนทั้งหมด 6,236 โองการ ซึ่งจากจำนวนนี้นั้นมีมากกว่า 1,000 โองการที่พูดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เอาไว้ และเมื่อเราได้วิเคราะห์ดูในวันนี้ วิทยาศาสตร์ได้เจริญก้าวหน้าและเกือบจะทุกโองการของกุรอานในวันนี้ เกือบจะทั้งหมดบางโองการนั้นมันก็เป็นการยากเพราะวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญก้าวหน้าพอแต่เกือบจะทั้งหมดในวันนี้วิทยาศาสตร์ได้ยอมรับว่าสิ่งที่กุรอานได้กล่าวไว้นั้นถูกต้อง อาจจะมีเปอร์เซ็นต์อันเล็กน้อยอาจจะ 10% หรือ 20% ที่ซึ่งวิทยาศาสตร์นั้นยังไม่เจริญก้าวหน้าพอวิทยาศาสตร์ไม่สามารถกล่าวได้ว่ามันผิดแล้วก็ไม่สามารถกล่าวได้ด้วยเช่นกันว่ามันถูกต้องแต่ถ้าว่าสิ่งใดก็ตามแต่ที่วิทยาศาสตร์สามารถกล่าวได้นั้น วิทยาศาสตร์ก็จะสอดคล้องกับกุรอานอย่าง 100% ทีนี้ให้ผมบอกคุณสักอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราได้วิเคราะห์ดูในกุรอานมีปาฏิหาริย์จำนวนเท่าใดกันในกุรอาน กุรอานได้พูดเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่ได้ถูกกระทำ โดยอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม เมื่ออิบราฮิมอะลัยฮิสสลามได้ถูกโยนลงไปในไฟ และอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวว่าให้ไฟนั้นเย็นลง และไฟก็เย็นลงแล้วก็ไม่ได้ทำอันตรายใดๆกับอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามซึ่งนั่นก็คือปาฏิหาริย์ในตอนสมัยของมูซาอะลัยฮิสสลามมูซาได้แยกทะเลออกจากกันซึ่งนั่นก็คือปาฏิหาริย์เขาได้โยนไม้เท้าของเขาไปแล้วมันก็ได้กลายเป็นงูซึ่งนั่นก็คือปาฏิหาริย์เขาได้เอามือเข้าไปในหน้าอกของเขาแล้วเอาออกมาและมือก็ได้กลายเป็นสีขาว ซึ่งนั่นก็คือปาฏิหาริย์ ในสมัยของอีซาอะลัยฮิสสลามอีซาอะลัยฮิสสลามได้เกิดมาโดยไม่มีพ่อท่านได้เกิดมาจากท่านหญิงมารยมซึ่งเป็นหญิงบริสุทธิ์โดยไม่เคยผ่านชายใดมาก่อนซึ่งนั่นก็คือปาฏิหาริย์ อีซาอะลัยฮิสสลามได้ฟื้นคนตายให้มีชีวิตขึ้นโดยคำอนุมัติของพระเจ้าซึ่งนั่นก็คือปาฏิหาริย์อีซาอะลัยฮิสสลามได้รักษาผู้ที่เกิดมาตาบอดและเป็นโรคเรื้อนโดยคำอนุมัติของพระเจ้า ในกุรอานนั้นได้กล่าวถึงปาฏิหาริย์ของ มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่า ท่านได้ผ่าดวงจันทร์ชักกุลกอมัร ซึ่ง มันก็คือปาฏิหาริย์ แต่ถ้า เราได้วิเคราะห์ดู ถ้าคุณได้รวมปาฏิหาริย์เหล่านี้ทั้งหมดเอาไว้ด้วยกันแล้วผมเองนั้นก็ยังไม่ได้นับแต่ถ้าคุณได้นับปาฏิหาริย์ทั้งหมดเหล่านี้ซึ่งได้ถูกกล่าวไว้ในกุรอานมันก็อาจจะมีจำนวน50 ถึง 100อาจจะมากกว่า100มานิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้มีเป็นร้อยๆมันอาจจะมีจำนวน50 ถึง 100หรือมันอาจจะมีมากกว่า100มานิดหน่อย แต่มันไม่ได้มีเป็นร้อยๆ แต่ถ้าคุณได้เปรียบเทียบดูกับข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ได้ถูกกล่าวไว้ในกุรอานจากจำนวน 6,236 นั้นมีโองการมากกว่าพันโองการที่ได้กล่าวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เอาไว้ดังนั้นแล้วถ้าคุณได้วิเคราะห์เปรียบเทียบดูระหว่างข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ ที่ได้ถูกกล่าวเอาไว้ในกุรอานกับปาฏิหาริย์ต่างๆข้อเท็จจริงต่างๆทางวิทยาศาสตร์นั้นมีมากกว่าหลายเท่า ซึ่งนั่นก็คือปาฏิหาริย์ ปัญหาก็คือว่าเพื่อนของคุณนั้นอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงต่างๆทางวิทยาศาสตร์ที่ได้ถูกกล่าวไว้ในกุรอานและหลายที่ด้วยกันที่กุรอานได้กล่าวไว้ว่าอัฟลายูมินูนเจ้าจะยังไม่ศรัทธาอย่างนั้นหรือ กุรอานได้กล่าวไว้ ในสุเราะห์อิบราฮิมบทที่14โองการที่52ว่าเราได้ประทานกุรอานมาให้กับมนุษยชาติทั้งมวลเพื่อที่ว่าผู้ที่มีความเข้าใจจะได้รับฟังข้อตักเตือนนั้นมันมีไว้สำหรับผู้ที่มีความเข้าใจ กุรอานได้กล่าวไว้หลายที่ด้วยกันว่าอัฟลาตักกิลูนแล้วเจ้ายังไม่เข้าใจอย่างนั้นหรือหลายต่อหลายที่ด้วยกันดังนั้นแล้วเพื่อนของคุณนั้นอาจจะไม่ได้ศึกษากุรอานมา ล่อนนั่น ก็ได้เถียงมาแต่ถ้าคุณได้ศึกษากุรอานดูแล้วถ้าคุณได้ฟังบรรยายของผมกุรอานใน Modern Science และมีหนังสือหลายเล่มด้วยกันที่ได้ถูกเขียนมามีเป็นพันโองการในกุรอานซึ่งได้พูดเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ในทางวิทยาศาสตร์เอาไว้ซึ่งได้พูดเกี่ยวกับเหตุผลซึ่งได้พูดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เอาไว้ซึ่งได้พูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีดังนั้นแล้วมันจึงเป็นเรื่องปกติธรรมดาอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ว่าเมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไปประชากรโลกก็จะเพิ่มขึ้นเนื่องด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าวถึงปาฏิหาริย์ทางวิทยาศาสตร์เอาไว้ในกุรอาน มากกว่าปาฏิหาริย์ทั่วไปซึ่งผมเรียกมันว่าปาฏิหาริย์แห่งวิทยาศาสตร์หรือข้อเท็จจริงในวิทยาศาสตร์ที่มากกว่าซึ่งพูดถึงข้อพิสูจน์ต่างๆดังนั้นแล้วสิ่งที่เราได้รับรู้ก็คือ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับเหตุผลวิทยาปัญญาแห่งความเป็นพระเจ้าของพระองค์พระองค์ทรงรอบรู้ว่าโลกนั้นเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น และแต่คุณได้วิเคราะห์ดูแล้วในยุคสมัยของท่านศาสนทูตนั้นมีคนกี่มากน้อยกันที่ได้มาเป็นมุสลิมเมื่อท่านได้ประกาศเรียกร้องเชิญชวนในช่วงเริ่มต้นนั้นมีมุสลิมอยู่เพียงแค่5คน จากนั้นก็กลายมาเป็น40คน จากนั้นก็กลายเป็น 200-300 คน จากนั้น ส่วนใหญ่ของพวกเขาก็อพยพออกไปจากมักกะแล้วก็ไปอยู่ที่มะดีนะห์กันและมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นพันๆเป็นหมื่นคนในการทำฮัจญ์ ครั้งสุดท้ายนั้นมีซอฮาบะห์อยู่โดยประมาณ 124,000 ท่าน นั่นก็หมายความว่ามีมุสลิมอยู่โดยประมาณ 124,000 คนในยุคสมัยของท่านศาสนทูต ถ้าคุณได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดูแล้ว ทั่วทั้งโลกก็จะมีจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เล็กน้อยเพียงเท่านั้น น้อยกว่า 1% ผมยังไม่ได้คำนวณดูนะครับแต่ก็มั่นใจได้เลยว่ามีน้อยกว่า 1% น้อยกว่า 0.1% จากประชากรทั่วทั้งโลก จากนั้น เมื่อเวลาได้ผ่านไป อิสลามก็ขยายออกไปจากนั้นก็เป็นยุคเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์จากศตวรรษที่8จากศตวรรษที่9ศตวรรษที่10ศตวรรษที่12และในขณะนี้นั้นเรากำลังอาศัยอยู่ในศตวรรษที่21และในตอนนี้นั้น เราก็ได้เห็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้า และหนึ่งด้วยเหตุนี้เองประชากรมุสลิมในปัจจุบันนี้นั้นมีจำนวนเท่าใดกันในปัจจุบันนี้มีจำนวนมากกว่า 2,000 ล้านคนจากประชากรทั้งหมด 7.8 พันล้านคนในโลกนี้ จำนวนมากกว่า 2,000 ล้านคือมุสลิม จำนวนมากกว่า 26% ของประชากรโลกในวันนี้พวกเขาคือมุสลิมทุกๆ4คนที่คุณได้เจอในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ก็จะมีมุสลิมอยู่1คน ดังนั้นแล้วคุณกล่าวได้อย่างไรว่าอัลลอฮ์ไม่ต้องการให้คุณที่อยู่ในยุคหลังได้รู้เกี่ยวกับอิสลามในความเป็นจริงแล้วในขณะที่จำนวนผู้คนนั้น ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจำนวนเปอร์เซ็นต์ของมุสลิมในโลกนี้ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย คุณอาจจะคิดว่าจำนวนประชากรมุสลิมในตอนนั้นมีน้อยดังนั้นมุสลิมจึงมีจำนวนน้อยไปด้วยไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยแม้แต่จำนวนเปอร์เซ็นต์ของมุสลิมเมื่อได้เทียบดูกับประชากรโลก ก็ยังถือว่าน้อยมาก ในปัจจุบันนั้น ศาสนาที่มีผู้ปฏิบัติตามมากที่สุดในโลกนี้ก็คืออิสลามคริสเตียนมีจำนวนมากกว่าแต่พวกเขากล่าวว่าพวกเขาเป็นคริสเตียนแต่ส่วนใหญ่ของพวกเขาแล้วไม่ได้เชื่อในศาสนาคริสต์แต่พวกเขาเพียงแค่กรอกลงไปในช่องเท่านั้นว่าพวกเขาเป็นคริสเตียนแทนที่พวกเขาจะเขียนลงไปว่าไม่มีศาสนาแต่พวกเขาก็กรอกลงไปว่าพวกเขานับถือศาสนาคริสต์ แต่ในปัจจุบันนี้นั้น ศาสนาที่มีผู้ปฏิบัติตามมากที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ก็คืออิสลาม ดังนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความรอบรู้และวิทยาปัญญาของพระองค์ทรงรู้ว่า อนาคตนั้นจะเป็นยุคของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนื่องด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้รวมข้อเท็จจริงต่างๆทางวิทยาศาสตร์เอาไว้ในกุรอานด้วยซึ่งในตอนที่กุรอานได้ถูกประทานลงมานั้นไม่มีใครรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ผู้คนก็ได้แต่ได้รับความประทับใจในลักษณะรูปแบบของคำพูดจากกุรอานกุรอานได้กล่าวว่า
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر.
ลักษณะรูปแบบที่กุรอานได้กล่าวไว้ผู้คนก็เชื่อในมัน อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในบทที่5องค์การที่3
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
ได้ถูกห้ามแก่พวกเจ้าแล้วศึกษาที่ตายเองและเลือดและเนื้อสุกรและสัตว์ที่ถูกเปล่งนามอื่นจากอัลลอฮ์ที่มันขณะเชือดดังนั้นแล้วเพียงพวกมันได้ถูกกล่าวในลักษณะเป็นโครงกรบทกวีทุกคนจึงได้เชื่อในมันในวันนี้นั้นเราได้รู้กันว่ามีข้อเท็จจริงต่างๆทางวิทยาศาสตร์ทำไมสุกรถึงเป็นที่ต้องห้ามและผมเองก็ได้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ ดังนั้นแล้วในยุคสมัยก่อนนั้นเพียงเพราะภาษาอาหรับนั้นได้บรรลุถึงจุดสูงสุดของมัน รูปแบบที่กุรอานได้ถูกประทานมามันได้ทำให้ผู้คนในยุคสมัยนั้นให้การยอมรับแต่ในปัจจุบันนี้นั้นไม่ได้เป็นยุคของบทกวีโคลงกรดังนั้นแล้วในวันนี้นั้นได้มีเหตุผลในทางวิทยาศาสตร์ที่เราจะสามารถกล่าวได้ว่าทำไมสุกรจึงถูกห้ามเอาไว้ทำไมแอลกอฮอล์จึงถูกห้ามเอาไว้ในยุคสมัยก่อนนั้นผู้คนไม่ได้รู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กัน ดังนั้นแล้ว ผมต้องการจะบอกให้รู้ว่าเพื่อนของคุณที่เป็น atheist นั้นได้ถามคำถามมาดีๆมากแต่หล่อนเองก็ลืมนึกไปว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นโดยกับความรอบรู้และความวิทยาปัญญาของพระองค์ได้จัดการดูแลสิ่งนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องด้วยเหตุนี้ในวันนี้นั้นศาสนาที่เจริญเติบโตรวดเร็วมากที่สุดในโลกนี้คืออิสลามศาสนาที่เจริญเติบโตรวดเร็วมากที่สุดในประเทศอเมริกาก็คืออิสลามในยุโรปก็คืออิสลามทั่วทั้งโลกนั้นก็คืออิสลามและในอีก ไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า ตามสถิติแล้ว อาจจะ 50% ของ หลายๆประเทศ จะเป็น มุสลิม ดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับรู้เอาไว้ก็คือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ควบคุมดูแลเอาไว้แล้วว่าคำสอนสุดท้ายนี้ของพระองค์พระองค์ได้ประทานมาในลักษณะที่ว่าจะทำให้คนในทุกยุคสมัยนั้นยอมรับกันเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า หลังจากนี้ไปไม่กี่ทศวรรษ ก็จะมียุคสมัยใหม่เข้ามาและผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่ายุคแห่งคณิตศาสตร์หรือไม่หรืออะไรก็ตามแต่อัลลอฮ์เท่านั้นที่ทรงรู้แม้แต่ยุคสมัยดังกล่าวนั้นก็ตามอินชาอัลลอฮ์กุรอานก็จะพิสูจน์ตัวมันเองว่าเป็นคำพูดของพระเจ้าเพราะว่ากุรอานนี้นั้นคือคำสอนสุดท้ายและท้ายสุดที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังว่านั่นคงได้ตอบคำถามแล้วนะครับ